15 ประโยคใช้เตือนตัวเอง ข้อ 1 อย่าให้จิตใจตัวเองเป็นที่พักของความคิดลบจากคนอื่น ข้อ 2 ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ข้อ 3 ให้เวลาตัวเองได้พัก อย่าเอาความเหนื่อยล้าของวันนี้ไปแลกกับความสุขของวันพรุ่งนี้ ข้อ 4 ถ้าเจอเรื่องยากแค่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไป ข้อ 5 เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องการใครมาคอยเติมเต็ม ข้อ 6 อย่ารู้สึกผิดที่จะปฏิเสธ ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำ ข้อ 7 ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องมีความสุขในแบบของตัวเอง ข้อ 8 คนที่พูดถึงเราในทางที่ไม่ดี ไม่ได้เป็นคนกำหนดคุณค่าในตัวเรา ข้อ 9 ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เหมือนที่ความสุขก็เช่นกัน ข้อ 10 อย่ากลัวความเหงา เพราะมันสอนให้เราเข้มแข็งและรักตัวเองมากขึ้น ข้อ 11 ฟังเสียงหัวใจตัวเองมากกว่าคำพูดของคนอื่น ข้อ 12 อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นมายอมรับ ข้อ 13 ทุกความผิดพลาดคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ข้อ 14 ความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่เราสร้างเอง และข้อ 15 การยิ้มให้ตัวเองในวันที่แย่ที่สุด คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดครับ